ดังฉุดไม่อยู่พระเอกคนนี้ต้องบินด่วนไปฝรั่งเศสหลังแบรนด์ดังระดับโลกต้องการตัว ทำเอาบรรดาแฟนคลับตื่นเต้นแถมเซอร์ไพรส์หนักมาก เมื่อพระเอกหนุ่มซุปตาเบอร์ต้นๆของประเทศไทย อย่างหมากปริญสุภารัตน์ที่ล่าสุดนี้เจ้าตัวได้มาทักทายแฟนๆ ก่อนออกเดินทางไปกับทริป exclusive ของ Chanel Beauty ในฐานะ Friend of the House คนแรกของประเทศไทย เพื่อร่วมงานสุดพิเศษของแบรนด์ที่เมืองแกส ประเทศฝรั่งเศส งานนี้ก็ออกมารอติดตามกันต่อว่าการออกเดินทางในครั้งนี้ของหนุ่มหมากจะทำอะไรบ้างสำหรับหมากปริญว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อคนต่อไปนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าความปังไม่มีแผ่วจริงๆ เพราะทั้งงานละครโฆษณาอีเวนต์มีติดต่อเข้ามาไม่ขาดสายแถมตอนนี้ยังได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกอีก บอกเลยว่าสุดปัง